สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เมื่อวานนี้นะครับสำหรับการประกาศข่าวสารสำคัญนะเราจะเห็นว่า เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับที่ตัวเลข CPI ของทางยุโรปนะครับปรากฏว่าออกมาอยู่ที่ระดับ 2.8% นะครับซึ่งออกมาตามคาดการณ์เลยก็คือตัวเลขเงินเฟ้อของสหภาพยุโรปเนี่ย มันปรับตัวน้อยลงนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางเชิงบวกกับเศรษฐกิจยุโรปนะแต่ว่าอาจจะส่งผลในด้านลบต่อการแข่งข้าของสกุลเงินยูโรได้นะครับเพราะว่านักลงทุนเองก็อาจจะมองเอาไว้นะครับว่าในเมื่อตัวเลขเงินเฟ้อมันลดเนี่ย ECB ก็อาจจะเริ่มขยับขยายในเรื่องของการ ลดอัตราดอกเบี้ยได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่า ประเทศใหญ่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรป อังกฤษนะครับใครปรับลดอัตราดอกเบี้ยก่อนเนี่ยมีโอกาสที่สกุลเงินเหล่านั้นเนี่ยจะปรับตัวอ่อนค่าลงก่อนได้นะครับส่วนตัวเลขทางฝั่งสหรัฐนะครับตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะเป็นจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับก็ออกมาต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับคาดเนาะก็เลยส่งผลให้เมื่อวานนี้ช่วงที่ข่าวออกเนี่ยราคาทองคำก็ได้ ปรับตัวร่วงลงนะครับเนื่องจาก US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนะส่วน PMI นะครับออกมา สองทิศทางนะครับคือภาคการผลิตเนี่ยดีขึ้นแต่ภาคการบริการเนี่ย ตัวแย่ลงนะครับแล้วก็ยอดขายบ้านมือสองก็ ออกมาดีขึ้นเช่นกันนะครับเมื่อวานนี้ภาพรวมแล้วนะครับ US ดอลลาร์ก็ถือว่ายังคงอยู่หน้าตารางนะครับแข็งค่าอยู่ในช่วงค่ำเมื่อวานนี้นั่นเองนะส่วนในวันนี้นะครับตัวเลขหลักที่มีโอกาสทำให้เกิดความผันผวนได้นะครับก็จะเป็นตัวเลข GDP ของทางเยอรมนีนะครับก็มีโอกาสสร้างความผันผวนให้กับสกุลเงินยูโรได้นะฮะแต่คาดการณ์เอาไว้ว่าเล็กน้อยไม่เยอะมากนั่นเองนะครับ วันนี้ข่าวสารในตารางก็มีประมาณนี้นะแต่สำหรับข่าวสารนอกตารางนะครับเมื่อวานนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยก็ได้ สัมภาษณ์คุณ โทมัสนะครับคุณโทมัสบรากินนะครับซึ่งเป็น ประธานเฟดสาขาริชมอนด์นะครับก็ได้แสดงทัศนะเอาไว้นะครับว่ายังมีความเสี่ยงมากเกินไปที่เฟดจะ ลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงเวลานี้นะครับก็สอดคล้องกับรายงานการประชุมของ FOMC ที่ผ่านมานะครับว่าถ้าเกิดว่าลดอัตราดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายเลยก็ มีความเสี่ยงที่ว่าถ้ารีบลดเนี่ยเงินเฟ้อมันจะกลับไปนะครับก็อันนี้แสดงให้เห็นว่า ประธาน FOMC นะครับหลากหลายคนหลากหลายสาขาเนี่ย มีแนวโน้มที่ ยังคงให้เฟดนี่ใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงที่ 5.5% อยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็ <coughs> ทัศนะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกับ ราคาทองคำในระยะสั้นๆสำหรับการปรับตัวลงได้นั่นเองนะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็เป็นของทาง BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยทางสำนักข่าว CNBC เนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์นะครับ เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะหลากหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ 80% ที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยนะครับมองไว้ว่า BOJ เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับใน ช่วงเดือนเมษายนปีนี้ประเด็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่า BOJ เนี่ยไม่ได้ปรับอัตราดอกเบี้ยมาหลายสิบปีแล้วนะครับปรับในที่นี้คืออาจจะเลิกใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับอยู่ที่ลบ 0.10 นะปัจจุบันเนี่ยอาจจะขึ้นมาอยู่ที่ 0.00 ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นเพียงทัศนะของนักเศรษฐศาสตร์นะครับ เราต้องดูอีกทีว่าถ้านักเศรษฐศาสตร์เขาออกมาแบบนี้แล้ว BOJ จะขานรับอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงเดือนเมษายน BOJ ตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ย เจแปนเยนมีโอกาสที่จะกลับมาแข็งค่าหน้าตารางค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ต้องติดตามกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ อันนี้มันเป็นเพียงทัศนะเป็นเพียงผลสำรวจนะครับ ก็อันนี้เอามาไว้ เป็นตัวช่วยสำหรับการลงทุนแล้วกันนะครับ ส่วน ในวันนี้นะครับ สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับ เป็นดัชนี dollar index นะ เมื่อวานนี้ก็ ตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงช่วงคืนเนี่ยยังคงมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะครับ แนวต้านที่มองให้ไว้เนี่ยคือ 104.206 นะครับ วันนี้เล่นกันในกรอบสั้นๆนะครับ เพราะว่ากลัวว่าวันศุกร์เนี่ย volume อาจจะค่อนข้างผันผวนนะครับ เราอาจจะเทรดกันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องมองไกลมากนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วด้วย แนวต้านอยู่ที่ 104.26206 นะครับ ส่วนแนวรับให้ไว้ 2 จุดนะครับ จะเป็น demand zone ด้านล่างอยู่บริเวณ 103.733 นะครับ แล้วก็ 103.407 มีโอกาสที่ราคาจะลงมาโดนแล้วเด้งได้นะครับก็ให้ติดตามกันไว้ด้วยนะ ส่วนราคาทองคำนะครับเทรดต้องบอกวันนี้เทรดยากนะ เพราะว่า ราคาเนี่ยฟอร์มตัวเป็น broad bending triangle หรือว่า ตัวสามเหลี่ยมปากกว้างนะครับ แล้วมันก็ไปได้2ทิศทางเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ในกรณีแรก ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยืนเหนือนะครับ ยืนเหนือ 2,035 34.5 ประมาณนี้นะครับ ที่เป็น high เดิมได้ มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบราคา 2,036.94 นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมี QML Zone อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าราคานั้น ตัวร่วงลงนะครับทะลุ 2,016.07 นะครับ หรือว่าเป็นจุดสุดท้ายของสามเหลี่ยม กว้างนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบแนวรับนะ ซึ่งเป็น demand zone บริเวณ 2,008 ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันนะ ส่วนจุด key level key point เลยวันนี้ผมให้ไว้อยู่ที่ระดับประมาณ 2028.41 ครับถ้าเกิดว่าเรากาง Fibo เนี่ยก็จะประมาณ 61.8% พอดิบพอดีแถวๆนั้นนะครับประมาณ 2028.8 ไม่เกินนี้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าราคามาลงตรงนี้หน้า sell ตรงนี้คือจุด sell ที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าหน้า buy ตรงนี้ยืนเหนือได้นะครับอาจจะเป็นจุดแรกที่เข้า buy ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาวางแผนกันดูให้ดีนะครับอาจจะเทียบเคียงกับ US ดอลลาร์ด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าหลุดทางไหนก็เล่นทางนั้นก็จะปลอดภัยกว่านะสำหรับวันสุดท้ายของสัปดาห์ส่วนตลาด Wall Street นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ภาพรวมข่าวออกมาค่อนข้างดีนะครับเราจะเห็นว่าดัชนีดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 ยังคงพุ่งขึ้นต่อเนื่องทำ New High นะครับแต่จุดย่อที่ผมหาเจอเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งไปทดสอบนะครับ2โซนตรงนี้นะครับ2โซนตรงนี้คือ ราคาประมาณ 39,204 นะครับ 39,330 นะครับ2จุดนี้เนี่ยนะครับพอดีว่ามันเป็นรูป Harmonic Pattern ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับโซนนี้อาจจะเป็นโซนที่ย่อตัวได้นะครับลุ้นลงมาทดสอบแนวรับนะครับที่ราคาประมาณ 30,822.5 ได้นะครับสำหรับดัชนีดาวโจนส์นะและปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันนะครับคาดว่าน่าจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับถ้าอะไรที่ไม่เลย 78.678 สำหรับ WTI นะครับก็มีโอกาสลงมาทดสอบกรอบแนวรับที่บริเวณ 76.777 ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับน้ำมันมากมายจะเป็นการย่อตัวแล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม นะครับก่อนที่จะมีแนวโน้มต่อไปในสัปดาห์หน้านั่นเองโอเคครับยังไงก็วันนี้ อย่างที่ผมบอกใครที่ชอบเทรดทองคำจะเทรดค่อนข้างยากหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมวางแผนเทรด Money Management กันให้ดีๆแล้วเดี๋ยว กันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ